สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อัญพรศรีกัลยาณบุตรค่ะ เรายังอยู่ในช่วงของรายการพิเศษกับ Synod ที่เราจะเดินไปพร้อมกันกับภารกิจในครั้งนี้นะคะ ที่เราจะนำความคิดของเราเข้าไปสู่ศูนย์กลาง แล้วมาดูกันสิคะว่าพวกเราจะร่วมกันในทิศทางไหนได้บ้าง คราวนี้มาเจาะกันสิคะว่าในประเทศไทยนะคะ ขั้นตอนต่างๆเราได้อธิบายมาใน ช่วงอื่นๆก่อนหน้านี้แล้ว แต่เราจะมาดูค่ะว่าในบทบาทของการเป็นตัวเรา ในวันนี้ที่เราเป็นคุณแม่ ในวันนี้ในวันที่เราเป็นคุณพ่อ หรือว่าเราเป็น บทบาทต่างๆในสังคมเนี่ย เราจะใช้บทบาทนี้ร่วมกับกิจกรรมได้อย่างไร บางท่านอาจจะมองว่า Synod เป็นการร่วมกันทำภารกิจแบบทั้งโลกดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ คุณพ่อคะ
ใช่ครับ
เริ่มกลัวแล้วอะค่ะ กลัวแล้วก็ไม่กล้าจะทำแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณพ่อให้กำลังใจทีมหน่อยสิคะว่าทีมประเทศไทยเราจะแท็กมือกันไปต่อยังไงดี
ใช่ โอ้ คืออย่างนี้เลยครับก็คืออยากจะให้ เราว่าตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้วที่เราจะเดินทางยังไงแล้วก็ พระอาณาจักรในประเทศไทยเนี่ย ต้องถือว่าเป็นพระอาณาจักรที่เล็กมากเลยนะครับ เล็กมากเพราะว่าประชากรนี่เกือบ70 ล้านคน แต่ถ้าวันนี้ เราก็ ผมพูดไปแล้วก็อายนะเพราะว่าตั้งแต่40 ปีที่แล้วก็มีคริสตชนเท่าไหร่ครับ
400,000
เอา400,000นี่เยอะนะ
ค่ะ
จริงๆจริงๆอ่ะ350,000คน แต่ก็400,000เอาเป็น400,000ก็ได้
เอากลมๆให้ดูมีกำลังใจ
เอากลมๆมีกำลังใจ
<laughs>
เอา400,000 40 ปีที่แล้ว พอต่อมาปีนี้ อีกมีเท่าไหร่ครับ
400,000 เท่าเดิม
400,000เท่าเดิมเนี่ยก็คือเราต้องมาสำรวจตัวเราเองแล้ว
<laughs> ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันติดตรงไหนตรงไหน
คนเกิดน้อยลงค่ะคุณพ่อ
อันนี้ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็คนตายมากขึ้นก็จริงนะแล้วก็จริงๆมันจำนวนมันไม่ไปไหน ไอ้ปัญหาเรื่องคนเกิดน้อยลงเนี่ย ภาษาปานี่สนับสนุนนะครับ ให้มีลูกหลานเยอะๆแต่เราหนึ่งเศรษฐกิจ สองสภาพแวดล้อมสามอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลย ฉะนั้นเอาเป็นว่าปัญหาไม่ได้เกิดเฉพาะประเทศไทยก็แล้วกัน
ค่ะ
เป็นปัญหาทั่วโลกที่หนึ่งประชากรของพระเจ้าน้อยลงไป เมื่อเป็นอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่เป็นไรเราก็อย่าไปหมดกำลังใจก็แล้วกันเราก็เท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย แม้มีน้อยอยู่แล้วเนี่ย แต่เราก็จะทำยังไง ที่จะให้กำลังใจ คนที่มีน้อยแต่ให้มีคุณภาพ
ค่ะ
พ่อรู้สึกเสียดายนะครับที่มีคริสตชนหลายคนเนี่ย มีความสามารถสูงมากเลย แต่ว่า ไม่หนึ่งไม่กล้าแสดงออก หรือแสดงออกจนแบบว่าเลยเถิดมันจะสุดโต่งไปแบบเนี้ย จะทำยังไงที่จะหาฆราวาสมาร่วมงานเพราะอะไร การทำ Synod ครั้งนี้เนี่ย พระสาปานเน้นจุดเดียวเองอะ ฆราวาส ฆราวาส
ฆราวาสนำ
ฆราวาสนำฮะแล้วผู้ชายผู้หญิงเยาวชนเนี่ย
อืม
จะทำยังไงอะ
อืม
ฉะนั้นก็ต้องคุยต้องเสวนา ต้องอย่าใช้คำว่าธุระไม่ใช่ก็คือมันต้องเริ่มจากการฟังนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ถึงเป็น keyword มากมายทีเดียวที่เราทำ แม้ในประเทศไทยเนี่ยเราจะพร้อมแล้วล่ะ ที่จะทำเนี่ย เราพร้อมแล้วเพราะพร้อมในที่นี้คืออย่างนี้นะครับสามารถเช็คได้เพราะว่าแต่ละเขตศาสนปกครองนะ
สังฆมณฑล
สังฆมณฑลภาษาเดิมภาษาใหม่เขาเรียกเขตศาสนปกครอง
ค่ะ เขตศาสนาปกครองอืม
แลดูยาวแต่เพราะ
ค่ะ
เขตศาสนปกครองของเราเนี่ย เราพอเช็คดูแล้ว เขาแต่งตั้งคุณพ่อบาทหลวงเนี่ย พร้อม ที่จะก้าวไป เขาผมก็ดีใจ แล้วก็เสร็จแล้วก็ แม้เป็นประเทศเล็กก็เป็นแบบอย่างได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยเราก็อยากจะ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดผลใช่ไหมเราก็พร้อม
ค่ะ
หลายแห่งอย่างที่ผมบอกไงว่า บางสังฆมณฑลออกแบบคำถามออกมาทันสมัยมากเลย ใช่ไหมเขาทำได้ไอเนี่ยอย่างน้อยอย่าให้ขาดตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็กำลังมานั่งคิดดูว่ามีใครบ้างไหมที่จะตกหล่นอันนี้สำคัญ แต่ว่าณวันนี้นะครับผมขอเรียนแบบนี้เลยกับท่านผู้ชมก็แล้วกันแล้วก็ถึง คุณก้อยด้วยนะครับว่า ผมจะพยายามก็แล้วกันในหน่วยงานศูนย์กลางที่เนี่ยที่สภาบิชอปคาทอลิกเนี่ย จะพยายามแค่ว่าออกสารอภิบาลก็แล้วกัน ออกเป็นระยะระยะเพื่อที่จะอัปเดต ว่าอะไรมันเกิดขึ้น แล้วก็อะไรทำอะไรอย่างเช่นว่าตอนนี้เราก็เพิ่งจะออกสารอภิบาลเป็นฉบับที่2ที่ออกเมื่อวันที่8กันยายน วาติกันเขาออกเอกสารมาวันที่7กันยายน
วันที่8เราออกแล้ว
เราออกแล้วเราก็ออกฉบับที่2ด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ก็ให้ตารางเวลาที่ชัดเจนเลย
ค่ะ
ว่าในประเทศไทยเรานั้นใครทำอะไรหมายถึงว่าภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ว่าที่ไหนเมื่อไรอย่างไร แล้วก็ใครรับผิดชอบเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะประชุมปิดของเราวันที่19มีนาวันฉลองบุญยอแซฟปี22เนี่ย
มีเวลา 5-6 เดือนเลยนะคะ
โอ้ มีใช่ครับเรามีเวลา ก็มันเวลามันไวนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆก็แล้วกันว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เรามีเข็มทิศเรียบร้อยนะ
ค่ะ
เรียกว่าแล้วก็ป้ายชี้ทางก็พร้อมพอสมควร เพราะว่าถ้าใครอยากจะติดตามเนี่ยนะครับว่าพ่อจะไม่อาจจะไม่ได้มาออกรายการที่มันอ่านละเอียดอะไรทีเดียวแต่ อยากจะบอกว่าเราประชุมกับที่วาติกันตลอดเวลา แล้วเราก็ ประสานดูซิเทียบดูซิว่าเรามันเป็นยังไงแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็ทำตามกระบวนการแล้วก็ใส่ทั้งวันที่นี่ผมออกตารางเวลาไล่มาเป็นเดือนเลยนะครับ อย่างเช่นว่าเราทำงานมาตั้งแต่เดือน เดือนอะไรนะครับเดือน กุมไม่ใช่ครับโป๊ปประกาศใช่ไหม ที่วาติกันเนี่ยว่าโป๊ปประกาศว่า เดือนพฤษภา สันตะปาปาเนี่ย
พฤษภาเดือน 5
ไม่ใช่ประกาศว่าเอานะ จะมีโครงการทำเรื่องนี้นะแค่ประกาศ บอกไอเดีย
ค่ะ
เราได้รับเอกสารจดหมายคร่าวๆนะครับเราได้รับนะจากโลก จะถือว่าเราเก่งไง เราตอบสนองทันที โป๊ปพูดเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเราเรียกประชุมเลย ผู้นำทั้งหมดเอามาประชุมกันว่าเอาไงดีเราเตรียมแล้วเราเคยทำเรียกว่า สมัชชาโชคดีนะที่เราทำสมัชชากำลังประเมินผลอยู่5ปีเนี่ย สมัชชาทั้งประเทศไทยนะ โอ้โหเราก็เลยเอาตรงนั้นมาเป็นพื้นฐาน เราใช้กฤษฎีกา รับรองโดยวาติกันแล้วด้วย ว่าเรามีทั้งหมด40กว่าข้อ
ค่ะ
ว่ามีการเนี่ยทุกเรื่องรักษาโลกร้อนยังไงเสวนาศาสนาอย่างไรอะไรเรามีหมด เราก็เอานั่นมาต่อยอด
ค่ะ
จบเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็มีประชุมมาเรื่อยเลยผมก็เลยเดือนกรกฎาเราทำอะไรไปบ้างก็คือหนึ่งเขาขอให้แต่งตั้ง บุคลากรบุคคลที่ประสานงานกับโรมเราก็ทำเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ทีมงานเราก็ทำเรียบร้อยไปแล้วในทั้งระดับอะไรต่างๆ เดือนสิงหาก็เพิ่งผ่านมาเนี่ยว่า ทำความเข้าใจกับทีมงาน แล้วก็โดยเฉพาะกับสื่อสารมวลชนแปลเอกสารแล้วก็แปลหมดเท่าที่มี อันนี้ก็ถือว่าเราก็ก้าวหน้าไปมากตอนนี้สิแค่ว่า งานเลี้ยงมันพร้อมแล้วล่ะ แต่ว่ากำลังไปเชิญแขกผู้รับเชิญในตามถนนหนทางให้เข้ามาร่วมงานเลี้ยงเอาแบบตอนนี้เราอยู่เดือนกันยาคำถามมาแล้วจริงๆเรารอคำถามตุลาเปิดงานเลี้ยงพร้อมแล้วแล้วก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับว่าเราทำอะไรส่วนรายละเอียดอย่างเช่นว่าสันตะปาปาจะเปิดที่วาติกันวันที่9ตุลา
ค่ะ
ดูสิเอ้ยวันที่10ครับพูดผิด
10ฮะ
9กับ10 2วันฮะ
ค่ะ
แต่ว่าวันที่9นี้สันตะปาปาจะพบผู้นำแต่ละหน่วยงานเนี่ยตามที่เดินอยู่15คนเนี่ยที่เห็นในจอ แล้วก็ทุกหน่วยงานแล้ววันที่10เนี่ย จะทำพิธีบูชาขอบคุณหรือมิสซาเปิดงาน
ค่ะ
แล้วเราก็มาว่ากันไปเราก็จะร่วม ฉะนั้นทางสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทย ก็จะส่งสัญญาณไป ออนไลน์ฉะนั้นเราก็ร่วมใจกับสาปา เราก็จะทำแบบนี้นะครับส่วนวันที่17แต่ละเขตปกครองเราก็ทำแต่ละสังฆมณฑลเราก็ทำแล้วจนนู่นเนี่ยไล่ไปถึง อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าเราแต่ละเดือนไปเนี่ยกันยาสิงหาตุลาพฤศจิกาเราก็ได้คำเขาเรียกว่าอะไรนะคำตอบลงมาแล้ว จึงเอามาวิเคราะห์มาตั้งข้อต่างๆเราเอามาเขาเรียกว่า ตั้งสมมุติฐานก็แล้วกันใช่ไหมว่าทุกคนที่ตอบอะไรมาแล้วเราก็อาจจะมีลงคะแนนเสียงเวลามีประชุม เหมือนกับว่าผู้แทนแต่ละหน่วยงานมาแล้วก็อาจจะส่งให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องผู้แทนทั้งประเทศเนี่ยอาจจะแต่ละเขตนี่มา เรียกว่าโหวตกันดูจริงๆไม่ต้องโหวตก็ได้นะครับโป๊ปยังบอก
ส่งทั้งหมดได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะไปคัดให้มัน
ส่งได้เลย ใช่แล้วไปคัดเลือก
ตรงกับ
ครับแล้วก็ต่อมาก็เดือนธันวาคมก็เนี่ยแหละเราอาจจะร่างกฤษฎีกาของเราขึ้นมานิดหน่อย
ส่วนรวม
และหลังจากนั้นก็มกรากุมภาแล้วก็ ส่งไปที่นู่นแหละ ที่ภาคพื้นทวีปอีกทีหนึ่ง สรุปแง่ด้วยกัน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เราพร้อมแล้วนะครับว่าเรามี เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะแผนการแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนจนถึงปี 2023 นั่นแหละ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องมือพร้อม เป้าหมายพร้อม ขั้นตอนลำดับวิธีการทุกอย่างพร้อมมากนะคะ
พร้อมแล้วครับ
กลับไปดูที่โลโก้อีกสักครั้ง ถ้าคุณกำลังสับสนว่า เอ๊ะ ฉันจะมีส่วนร่วมอย่างไร สังเกตได้เลยนะคะ คุณอยู่ใน 1 ใน 15 สัญลักษณ์โลโก้ของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นทำในส่วนของเราค่ะ ตอบคำถามหรือว่าให้ความร่วมมือในส่วนของเรา และให้ภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยกัน อย่างที่คุณพ่อเรียนว่า
ใช่ครับ
งานเลี้ยงพร้อมจัดมากๆเหลือแค่เราเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ แข
เดินเข้ามาแล้วแขก
กเข้ามาร่วมงาน
อยากจะเริ่มแล้ว และก็อย่าลืมชวนคนที่ร่วมเดินทางกับเราเข้ามาเสนอความคิดเห็นครั้งนี้ไปพร้อมกันด้วยนะคะ นี่คือ Synod ไม่ใช่แค่เพื่อโลกใบนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อพวกเราเอง เพื่อตัวคุณเองด้วยค่ะ ติดตามกันนะคะ